สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคนทั้งชั้นป.3 และป.4 เลย วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนกในวิชาทัศนศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะ วันนี้ เป็นวันที่ใกล้จะถึงวันแม่แล้วดังนั้นนะคะ ทัศนศิลป์วันนี้เราจะให้วาดภาพตามจินตนาการนะคะ ในหัวข้อเรื่องของวันแม่ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ ก่อนที่จะไปลงมือวาดนะคะ เตรียมอุปกรณ์เสร็จ เราไปหาแนวความคิดไปหาตัวอย่างกันก่อนนะคะ ง่ายๆเราเข้าตรงไหนนะคะลูกไปดูรูปคนอื่นเนี่ย เข้าจาก Google ใช่ไหมคะเข้า Google ก็พิมพ์ง่ายๆเอาวันแม่ก่อนละกัน วันแม่ก่อน ปึ๊บ โอ้เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยอุ้ยแต่ นอกเหนือจากคำว่าวันแม่ ค้นอะไรได้อีกวันแม่รูปการ์ตูนเนาะ แม่รูปการ์ตูน อันไหนดีนะเลือกรูปไหนดีนะ หรือถ้ายังไม่ถูกใจนะคะหนูลองเลือกไปเรื่อยๆแต่อย่าเลือกนานนะคะลูก เป็นแบบภาพที่ไม่มีสีก็ได้นะคะเป็นแบบภาพลายเส้นนะคะ ภาพลายเส้นก็ดีเนาะ เยอะแยะเลยเลือกเองนะคะเลือกเองนะคะทีนี้คุณครูเลือกได้แล้ว และเมื่อได้รูปแล้วนะคะเด็กๆก็ บันทึกเก็บไว้ดูเป็นตัวอย่างนะคะแต่อย่าลืมว่าเราไม่วาดเหมือนรูปตัวอย่างเขานะคะเราวาด ให้เป็นเอกลักษณ์ของเราเองนะคะ ทีนี้เวลาวาดเด็กๆจะวาดแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะคะตามที่ชอบนะคะแต่ สิ่งที่ต้องควรคำนึงถึงก็คือขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปหรือไม่เล็กจนเกินไปให้เหมาะสมกับกระดาษนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูคุณครูวาดกัน เอามาค่ะคุณครูพร้อมแล้ว เรามาดูตอนที่คุณครูนกวาดกันนะคะครูอาจจะเร่งสปีดนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้รูปตัวอย่างของคุณครูนะคะ รูปตัวอย่างของคุณครูนะคะ เอ๊ะเราก็วางภาพก่อนดูซิเอาไว้ตรงไหนดีอะประมาณนี้หัวคุณแม่นะคะ ร่างภาพก่อนนะคะ ใช้รูปร่างร่างภาพก่อนนะคะ เบาๆ อย่ากดดินสอแรงนะคะมีรูปร่างเป็นตัวออกมานะคะ นี้เอาไงต่อดีนะ พอได้รูปร่างแล้วนะคะ เราก็เริ่มใส่รายละเอียด โดยอาจจะกดดินสอเข้มหน่อยนึงนะคะ ถ้าเราไม่มีดินปากกาตัดเส้น เราอาจจะใช้ดินสอเข้มๆ เขียนไปเลยก็ได้นะคะ ตรงไหนผิดจะได้ลบออกได้นะคะ เวลาร่างเบาๆนะคะนี่ตอนนั้นครูก็ เป็นเด็กหน้าม้านะลูกตัดผมหน้าม้านะคะ ตัดผมหน้าม้า นะคะ แล้วก็ใส่โครงร่างของคุณแม่นะคะ มีหู มีดูซิเอายังไงดี ตรงไหนไม่สวยก็ลบออกนะคะ ร่างภาพ เดี๋ยวเราไปดูภาพที่คุณครูร่างเสร็จนะคะ อุ๊บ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 เร่งหน่อยซิเร่งหน่อย ดูด้วยกำลังกอดกันนะคะสองคนแม่ลูกลูกยิ้มนี่ แม่ก็ยิ้มด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้คุณครูร่างภาพเสร็จแล้วนะคะ เราไปดูรายละเอียดกันว่าต่อไปคุณครูจะทำอะไรนะคะคุณครูใช้ปากกานะคะ มาตัดเส้นเพื่อให้ได้เส้นที่คมชัดและแน่นอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาเร่งสปีดเลยเนาะจะได้เร็วๆ เพราะว่าเราทำให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเด็กๆดูแล้ว เดี๋ยวเด็กๆก็วาดรูปของตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนแบบนะคะ ปุ๊บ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 เอถ้าไม่มีนะคะ บอกแล้วนะคะ ลูกถ้าหนูไม่มีดินสอเอ้ยไม่มีปากกาตัดเส้นนะคะ ถ้าไม่มีปากกาตัดเส้นใช้ดินสอแทนก็ได้ หรือจะใช้สีก็ได้ปึ๊บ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 ดูสิตัดเส้นเพื่อให้ได้เส้นที่คมชัดขึ้นนะคะ เมื่อเราตัดเส้นแล้วเราก็ลงสีนะคะ เริ่มจากสีที่อ่อนๆก่อน อย่าลืมว่าเวลาระบายไม่ต้องกดเข้มนะคะ ไม่ต้องกดเข้ม ค่อยๆระบายเบาๆนะคะ จับดินสอสียาวนิดนึงนะคะ ค่อยๆระบายเบาๆ ตรงไหนอยากให้เข้ม ตรงนั้นค่อยระบายทับนะคะ ระบายซ้ำ ระบายทับ มันก็จะเข้มขึ้นเอง อาจจะขยับดินสอเข้ามาใกล้นิดนึงนะคะ เพื่อให้มันเข้มนะคะ เริ่มจากบริเวณที่มีสีอ่อนก่อน ในที่นี้ก็คือสีของเนื้อนะคะ เด็กๆไม่เอาสีขาวนะคะลูก เว้นว่างๆไม่เอานะคะ ทีนี้ขอเร่งสปีดขึ้นไปนะคะ ถ้าอยากให้เรียบเนียนอาจจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะลูก กระดาษทิชชู่ พับๆม้วนๆให้มันมีเนื้อกระดาษนิดนึงนะคะลูก แล้วก็ถูๆ ค่อยๆถูนะคะ แล้วก็อย่าถูเลยเขตด้วยนะคะ การระบายก็จะเรียบเนียนยิ่งขึ้น ต่อไปเอาเลือกตรงไหนดี โอ้ เสื้อดีกว่า นี่เสื้อนะคะ เอาเสื้อลูกคุณครูเอาเสื้อลูกสีฟ้านะคะ นี่นะคะ ตรงไหนที่เป็นเส้นขอบก็อาจจะเข้มนิดนึง ไม่จำเป็นต้องเข้มทั้งพื้นที่ ไม่ต้องระบายกดมากนะคะลูก ระบายเบาก็ไม่ดี ควรจะมีน้ำหนักในการระบายตรงไหนเข้มตรงไหนอ่อนนะคะ ทีนี้ว่ากล้องมันอาจจะซูมไปบ้างนะลูก ปูปูปวาบเล็กน้อยนะคะ ครูให้คุณแม่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ ก็เห็นความแตกต่างอยู่บ้าง ต่อไปก็เป็นผมนะคะ เป็นผม เทคนิคเวลาระบายสีผมก็คือระบายสีที่เป็นพื้นฐานของผมก่อน ตรงนี้คุณครูให้คุณแม่เป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้มๆหน่อย แล้วก็ตัดขอบด้วยน้ำตาลที่เข้มกว่าอีกนิดนึง พร้อมกับลงแรงให้มีน้ำหนักมากขึ้น และถ้าจะให้ดีเวลาระบายผมควรจะระบายไปตามเส้นผมนะคะ เส้นผมไปทางไหนก็ระบายตามแนวเส้นผมนะคะ มาดูผมลูกบ้าง ลูกไม่ได้ทำสีผมค่ะ ผมสีเลยเป็นสีดำๆเข้มๆเหมือนเดิมนะคะ พยายามว่าระบายผมเนี่ยให้ระบายตามแนวของเส้นผมนะคะ มีปากเติมปากเล็กน้อยนี่ ตอนนี้เราก็ได้รายละเอียดส่วนใหญ่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาในส่วนของการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้คุณครูจะทำกรอบเป็นใบไม้ดอกไม้เป็นรูปของหัวใจ เราก็ร่างภาพก่อนให้มันเป็นรูปหัวใจนะคะ ร่างภาพก่อนให้มันเป็นรูปหัวใจ แล้วก็ร่างดอกไม้ทำเป็นกลีบๆซ้อนๆนะคะ พอได้ภาพร่างของดอกไม้แล้วนะคะ เราก็อาจจะ ลงเข้มนิดนึง หรือถ้ายังไม่พอใจเราอาจจะตัดเส้นด้วยก็ได้นะคะ ตัดเส้นซะหน่อยนะคะ อยากตัดเส้นให้เข้มนะคะ ให้เห็นเด่นชัดก็ตัดเส้นนิดหนึ่ง ไม่มีก็ใช้แค่ดินสอก็ได้นะคะลูก ทีนี้เราก็เก็บรายละเอียดนะคะ มีใบเล็กน้อย เขียวเข้มแล้วก็เขียวอ่อนนะคะ หรือหนูจะใช้สีตาม ที่หนูชอบก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องของการตกแต่งแล้ว แต่ไม่ต้องแต่งเยอะนะคะลูก ถ้าแต่งเยอะเดี๋ยวมันจะดูรกสกปรกไปนะคะ เติมหัวใจสักนิดนึง เสร็จแล้วผลงานคุณครูนะคะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องมากนะคะ วันนี้ให้ภาพเป็นจุดเด่นนะคะ ให้ภาพที่เราวาดเป็นจุดเด่น ส่วนอย่างอื่นหนูอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมแล้วแต่นะคะ ส่งงานอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ และถ่ายรูปส่งมาในอัลบั้มส่งงานทัศนศิลป์นะคะ สำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้ว จบคลิปของครูและตัวอย่างของคุณครูแล้ว อย่าลืมว่า วาดในแบบของตัวเองนะคะ วาดในแบบของตัวเอง วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย